เก้า ละครดักแก่ช่องเจ็ดที่โด่งดังในอดีต หนึ่ง อังกอร์ นอกจากละครติดใจคนดู เพลงยังติดหูคนดูอีกด้วย ละครแอคชั่นแฟนตาซีที่หลายคนคงตึงตาตึงใจ และนางเอกของเรื่องกลายร่างเป็นเสือได้ สำหรับอังกอร์ที่ทางช่องเจ็ดได้สร้างเอาไว้เป็นที่พูดถึงอย่างมาก ทั้งเอฟเฟกต์ระเบิดตุ้มตามกันใหญ่โต ชายปิ้งไก่ในตำนาน สอง สาวน้อยในตะเกียงแก้ว สาวน้อยในตะเกียงแก้วไม่ว่าจะทำออกมากี่เวอร์ชันก็ปังตามกันติดๆ เพลงติดหูทุกเวอร์ชันไปเลย สำหรับละครแนวเวทมนต์แฟนตาซีของช่องเจ็ดสีตระกูลพ่อมดแม่มดในตะเกียงแก้วทั้งหลาย สาม ธิดาซาตาน ตอนนั้นแจ้งเกิดทั้งสี่คน สี่ธาตุเลย ถึงแม้บางคนจะเล่นละครมาแล้ว พิงกี้เป็นนางเอกมาสักพักก็เรตติ้งดีมาตลอด เกรซก็เล่นบทร้ายออกแนวเก็บกดได้ดีแย่งซีนหมด สี่ กาสานาคา นอกจากได้ feedback ที่ดีโกยเรตติ้งให้วิกหมอชิต ละครเรื่องดังกล่าวเป็นละครน้ำดี สอนใจหลายอย่างทั้งเรื่องบาปบุญคุณโทษ การเสียสละรวมไปถึงการปล่อยวาง และเป็นเรื่องราวความรักของพญานาคชายหญิงคู่รัก ห้า ธิดาวานรภาคแรกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ผลิตโดยดีด้าวิดีโอโปรดักชั่น เอมี่ต้องรับบทสาวน้อยชาวป่าที่ถูกรับเลี้ยงดูจากลิงอุรังอุตัง แม่ลูกคู่หนึ่งจนคิดว่าเธอมีแม่เป็นลิง หก สาวน้อยอ้อยควัน ขึ้นแท่นละครที่เรตติ้งสูงสุดอันดับหนึ่งไปเรียบร้อยแล้วสำหรับละครสุดฮิต สาวน้อยอ้อยควันทางช่องเจ็ดสี ที่โกยเรตติ้งกวาดไปถึง สิบสองจุดหก เจ็ด เบญจาคีตาความรัก ใครที่เกิดทันยุค สองพัน เชื่อว่าจะต้องจดจำกันได้ดีกับละครเรื่องดังกล่าวในตำนานอย่างเบญจาคีตาความรัก รังสรรค์ผลงานโดยค่ายดาราวิดีโอที่ออกอากาศครั้งแรกทางช่องเจ็ดในวันที่ สอง ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เรียกว่าเป็นละครเรื่องแรกที่ขึ้นหิ้งพร้อมแจ้งเกิดทีมนักแสดงแบบยกเซต แปด เปรตวัดสุทัศน์ เรื่องนี้ไม่มีใครไม่รู้จัก ภาพยังคงติดตาตรึงใจสำหรับละครดังเรตติ้งพุ่ง ให้ข้อคิดสอนใจคนดูให้ทำดี ละครดีให้แง่คิดได้รับการถ่ายทอดจากนางเอกสาวนุ่นวรนุช ซึ่งสาวนุ่นและนักแสดงทุกๆคนในเรื่องนี้ เก้า ปอปีฟ้า สำหรับละครเรื่องแรกของสาวนุ่นนั้นก็คือ ละครเรื่องปอปีฟ้า ออกอากาศทางช่องเจ็ดเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ